สบายดี day. สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฟังเราฟังไทยและต่างประเทศเ้อมื้อนี้นอก,กับมาอยู่กับน้องบอมอน, 9, น้องอยูเซนเก้าเซนเคยกันเนาะอ่ามื้อนี้นอน้องบอมนอ้องยูตื่นเต้นหลายแล้วทุกคนก็คือเฮาสิได้พากันไปทัศนศึกษาเนาะทุกคนหนึ่งงานมีเอาน้องเฟสนำเนาะเป็นข้างแรกที่เฮาจะได้ไปเนาะทุกคนนี่ตอนนี้ก็คือบรรยากาศในการทารถเนาะอันนี้ก็เป็นเซฮายเซฮายกล้องแด่เพื่อน เงียบเงียบนี่อารมณ์ไปเอ็นจอยทุกคนคอนแหงเนาะเบิรงไผยกันเอาวีเอาอย่างมาครบเต็มเนาะเตรียมพร้อมทุกอย่างลทุกคนเพราะว่าเขาจะได้ไปทัศน์นาครั้งแรกจ้ะครั้งนี้เนาะเขาเขาอยู่ปีสองแล้วเนาะผมเนาะเขาจิมซีได้ไปได้ในเมืองหลังจากเขาปีสามนะเขาจึงซีได้ออกไปตั้งแข่งเนาะทุกคน ไปตอนนี้กันนางทานรถกโนโพรานรถขนาดอ,อกตอนสิบโมงนล้ทุกคนนะครัีทีแรกก็ว่าออกตอนแปดโมงเลยทุกคนแปดโมงเก้าโมงแล้วเนีนก็อ,อกสิบโมงเนาะทอดเก้าโมงแล้วออกสิบโมงอยากสิเป็นจังไกันเดอโนะน้นนองบอมน้องอยูสิเก็บบรรยากาศการทัศนัศึกษาครั้งนี้ให้ทุกคนได้บึ้งเด้อเนาะสิมวลสมัยตลอดจิดตามเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องอยูเด้ินวนแน่นอนครับประกาศว่าครั้งนี้มวนแน่นอนเนาะอ่าเบื้องสีหน้าแต่ละคนก็าูนเนาะ โอเคแล้ทุกคนอยากเอามาทาลดสแป๊บนึงเนาะตอนนี้ลดอย่งพันต้อเบลจีบน้อยไปบึ่งบรรยากาศล้ำตาลทิพทีหลังเนาะทุกคนอันสามารถเลือกได้เนาะบายจะไว้ซื้อบายจะไว้ฟูสามารถเลือกได้เนาะจะเอาไห้สามารถเลือกได้เนาะน้อยอีฟ้าไม่ไม่ไม่ อันนี้กับเป็นกระเทยกระเทยมือสองเนาะมีก่อนบอมซีดปราทำป่าและมีนที่ด่าคือแต่วันโมมันนิสโอนลนกเอลิสาแตอนนี้เขาก็แบงกันเนาะ ยืนยืนไปคนละคันเนาะน้องบอมน้องอยู่กับน้องบอมไปคนละคันทุกคนดูนี้จูเียมายืนตอนนี้รถกะทยอยออดทีละคันทีละคันเนาะทุกคนตอนนี้น้องแฟสเนาะห้องน้องแฟสกะกำลังเกียมนับจํานวนคนก่อนแล้วก็แยกคนเนาะว่าสิได้ขึ้นคันใดเพราะว่าห้องเวาสิได้ขึ้นอยู่สองคันเนาะต้องแยกกัน ถ้าสิไปมิดก็คือเต็มเนาะเขาก็เลยว่าต้องที่นี่กันไปคนละคืนนับเลยล้วบ่คนไทรมุกมันอู้ตอนนี้เขาก็เกี่ยวขึ้นรถแล้วนะทุกคนซื้อหองอ่ะสิแบงออกไปโองคนเนาะ แบกเอ้ยอองแบกออกเป็น2องคันซึ่งไปดกำกัน,นแล้วนะคะตอนนี้คือรถคันที่หนึ่งนถนนยี่้อฮานะทีอัดประตูไปค่ซื้อ ตอนนี้เราก็หอดไปที่เงียบรอยแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็หอดไปที่เงียบร้อยแล้วฮะห,หลังจากนั้นเราก็ได้พากันเข้ามาทัศนะที่อาพาร์ตเมนต์นะทุกคน ซึ่งพี่พนักงานเพื่อนก็นได้พาเฮามาสำรวจบึง่งห้องนอนเนาะก็จะมีอยู่สองแบบเนาะแบบสองเตียงนอนและหนึ่งเตียงนอนเนาะทุกคนอู้เขาก็ได้เข้ามาสำรวจเลยก็ได้ฟังรา้ค่ะเทบซกเลยเนาะทุกคนหลังจากที่เพื่อนพาเขาไปบึ่งห้องนอนห้องนางเลนห้องอาหารไปที่เฮบฮอย,ยแล้วเนาะทุกคนเพื่อนก็นสิพาเขามาห้องจัดงานปาร์ตี้เนาะหรือว่าห้องบาร์เทนเดอร์นั่นเองเนาะ เพิ่นก็ได้โบกและอธิบายรายละเอียดให้เราฟังย่างละเอียดแหงเนาะทุกคนรู้ว่าคำแพงเออเอลืมลืมไม่ได้เข้าห้องเดียวกันเลยแล้วลืมลืมจริงซื้อคำแพงเนาะสาวคำแพงตอนนี้เฮากะ นี่นะทุกคนเขาก็ได้ไปอ่าทัศนยุทธีอพาร์ตเมนต์สุพรรณตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเขาก็สิพาการไปสถานที่ต่อไปเนะาะประเทศไทยอยางให้ทุกคนได้บึ้งเลยเพราะว่าเกลงใจเพิ่นแดชเนาะขออาจารย์ดีกว่าขอรูดลูแหงทุกคนเดี๋ยวเขาก็สิพาทุกคนไปสถานที่ต่อไปเดี๋ยวสิไปใส่กันนะเดี๋ยวไปรอจ่ามืออีกนอนทุกคนตอนนี้ก่เตรียมขึ้นรถอ,อีกเนาะ รีวิวการมาทัศนะศึกษาครั้งแรก <c oughs> เป็นยังเดสบาย์ตหัวด <c oughs> ่วนตลอดเอยตอนนี้ก็คือเฮามาสถานที่ที่สองแล้วทุกคน <c oughs> เข้ามาสถานที่ที่สอง <c oughs> สถานที่ที่สองนี้ก็คือวัดเสียงควรน,นั่นเองเนาะ <c oughs> นี่ตอนนี้ก็บรรยากาศการเจ็บนาจะเมนอาปีเข้าเลยเนาะอาจารย์กํลาลังสํารวจอยู่ยีกนอ้อยอีกน้อยอาเพิ่นจิบโอโบกขาเข้าไปเนาะจับด้ ตอนนี้เขาก็ัดิเปลี่ยนกายเป็นเหี่ยวหวยเนาะเพราะว่าเขาก็ับไปุ๊บตอนตอนเช้าเขาไปอันอพาร์ตเมนต์เขาก็ต้องเตรียมแบบเป็นระเบียบฮะแล้วตอนถาก็มาวัดเสียมขวนเนาะข้าเสียมขวนถอดกระไดก็คืองม่วงเขาต้องใส่ม่วงเพราะว่ามันร้อนอะไรหรอฮะเอาบอกซีซีดีมัเดี๋ยวซีซีมาบูลมต่อกันที่นี่โอเคเป็นรอเซอร์กระไดสิวะมันคือจะนั้นไป ท<ไ>ป,ป่ <S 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 นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยักาวัดเสี่ยงควรเนาะซึ่งน้องแบอ่าพาทุกคนมาเที่ยนึงกับนกคนแต่ปัจนี้ก็คือทุกเพียนพามาเนาะค่ะเดินมานะนำแล้วก็ฟังคุณ้านนทุกคนไปเสี่ยงสี่ปะไปเสียงสี่น่ะตีก่องไปเสี่ยงสี่ตีก่กองไป บรรยากาศก็สุประมาณนี้มือแนนเท่ามาฮะนะเ่าสิมีอันมีผู้หนึ่งเราบอกเนาะพันทวงเ่าอยู่ดีเลยเนาะเนาะสีเออพันเรศสีเออไม่ได้พันเรศสีพันทวงประจําการดีซจิ่เออประจําการเนาะหรว่ากลับมากเราไปรอฮะตุ๊กะเป็นกลับมาอู้อันนี้เป็นแบบโบราณโบราณเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงนี้เยนะเแดเดแดดกระซูไว้ทนแดดทนฝนเขาเบินวาเนอะอันนี้เป็นพัฒนาปีสาปีสงกับปีสาม,มนี่แหละมีปีสามมานั่นดิโอ้โอนนหอันนี้เป็นคืนสวรรค์อันนี้นะ ขึ้นได้เราทุกคนถ้าไผรขึ้นได้แต่สำหรับหอนขึ้นบ่ได้แหละมึงขันเหงาอ้ยอุ้ยอุ้ยมึงคนลงมาไหมอุม้ยคอยจเด้อตอนนี้ก็คือเขาพากันขึ้นมาชมวิวเนาะทุกคนบรรยากาศงามแหงกระสีประมาณนี้เลยเนาะอันนี้กระสีแคนนี่เพป็นกระสีแต่งเป็นลักษณะเอาแคนลาวใส่เนาะทุกคน ก็ถ่ายห้อแบบเดี๋ยวห้องที่เก็บภาพบรรยากาศแซ่ยซ่โอ้ยทุกคนเสียงฟุดแหงจากจันนี่นะเสียง <c oughs> จากจันฟุดไม่เล่นหน้าเอาไ,ไ,ไหมอันนี้สาวสำเหนือเดี๋ยทุกคนฮอ,อนที่จ่ายเลยฮอนน่งยังมาถ่ายหูกกันอีก <c oughs> ว้าวทุกคนพ่นจกขี่สายอยู่กลางลิงโขเนาะ อันฟากนั่นก็ที่เป็นฝากทางฝั่งไทยเด้เนาะพี่น้องแต่บอกว,ว่ากงุงกับจังหวัดใหญ่เนาะอยู่ทางนั้นเป็นฝั่งไทยเนาะทางนี้ก็เป็นฝั่งลาวกงุงกับวัดเซียงควนเนาะนี่สาวๆมาแอบจองบึงผู้บ่าวได้ยังนี่บ่านมูแข่งขายว่อไม่เนื่คือ ทุกคนตอนนี้เขากลสิพากันากาไปเสียงสี่บึงเนาะ,นะมาทุกครั้งเขาก็ได้เสียงทุกครั้งเลยเน,ะน,นาะอันนี้บวมหัวเพิ่นเอินว่าอย่างเนาะทุกคนแต่ว่าอ่าลูกป,ปันพระองค์นี้นะใหญ่ที่สุดในวัดเสียงควรเลยเนาะนี่ตายอ่านมาตายอ่านมานี่ตายอยู่อนอู้ตรงนี้อยู่พ่นเลยอู้อยากไปอ่านเลยบอกไปอ่านนึงด้<ค>วยนฮอนเนะ เงี้ยคิดจะเก็บหางจับและอะไสิสิตนเงนียเกหามจับด้บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยเนาะแล้วเราก็สิพาทุกคนมาเสียงบึงสีเส,สียงสีเสียงสุกเสียงสีเนาะแล้วก็ตีกองด้วยเด้อทุกคนอื่ อนนี้เฮากะเซียงสีมาตีกองแล้วไปชีเห็บห้อยแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เฮากะสิพากันกลับแล้วเนาะทุกคนถึงเวลาแล้วเพราะว่านัดรวมตัวกันอยู่บอนนี้เนะาะเดี๋ยวสิมาอ่านเบิ่งว่านา้องเฟสได้อย่างเนาะทุกคนฮาโบฮาวามงาบะเฮากะสิเก็บเนี้ยเนาะไปตอนนี้เฮาก็ไปสถานีที่สามแล้ทุกคนซึ่งเฮาก็เลยมาส่งสถา,านี่แล้วสถานี่นี้ก็เป็นบมาเสียควาน เราไปที่สุโขทังที่ต้องไปนั่นก็คือไปกินข้าวแล้วก็ไปน้ำเมือคนเพื่องเคียงเด็ดเด็ก หลังจากที่เฮามา้านอาหารกินแปรีและส่วนอาหาร,าหารปแปลงาทุกคนตอนนี้ก็คือเริ่มพาย่งงอยกันกินข้าวนะเพราะว่าหิวข้าวแหงนะหลังจากที่เฮาไปาวัดเทียนควรมาแล้วครับก็สิพากันมาหลงลินน้ำแล้วก็กินข้าวนะทุกคนนี่อาหารในมือนี้เนาะยังครบป่ะนี้นะยังครบหรืเล่านะยังครบนอนยังบครบ เดี๋ยว่าเฮาสิกินก่อนเนาะทุกคนนี่หมูตักันโต๊ะหนึ่งคนมีงบประมาณให้อยู่สี่แสนสามปูสี่แสนสาวเนาะต้องบริหารเองมามาดูโอเคซื้อเมื่อนี้ตูดอีกปูมื่อนี้นะจ่ายเต็มกินเต็มอ้านจะกินยังกินเลยสร้างเอาเลยมีงบให้สุดสองแสน ตอนนี้เราก็คือจิกินข้าวเนาะเพราะว่าต้องบริหารเองงบงบจีเซียนสาวเนาะทุกคนงบจีเซียนสาวนะต้องบริหารเองอย่าอย่าสร้างกายถ้าสร้างกายก็คือเขาใจเองอีกเนาะก no. ็สิประมาณนี้อาหารยังบครบเนาะทุกคนเดี๋ยวสิขอกินข้าวกเนาะเพราะว่าคิวข้าวเพราะว่าคิวข้าวแหงเนาะตอนนี้มีประมือนอยู่วงนึงคือแบบเหมือ ไปจีมาไปเรียนสไตล์บ้าเลยอคันมึงเห็นนี้ฟ้ากับบวให้ปนใดคันนงกูดีมาคนละเรื่องแดคันคันมันอีนี้ล้อุ้ยหน่อเย็นยูคันนเหน่ยเป็นหูขอจัเอาอาอันนี้ขออกหม่อยิคือเรใจน้พกิน้ำวด

เป็นจานก่อนสิกซับเนาะนอาจารย์ก็ที่เป็นสถานที่ที่สุดท้ายแล้วก็ก่อนสิกซับอาจารย์ก็เลยบังอนุญาตให้ยืมน,น้ำได้เนาะทุกคนก็คือเขาไม่ได้เอาทีมาเดยแล้วก็พวกไปกับน้ำเลิกแล้วเขาพวกลอยน้ำบ่เป็น,มนแมนก็เลยวบอกว่าลอยน้ำจะมูเนาะมันก็มีบ่อนตื้นบ่อนเลิกที่ไหนเนาะแต่เขาย่านิที่บ่อนเนล,ลิกลนขนาดเห็นแจะมู่ลอยน้ำกับคักแล้วนะทุกคนนี่แบบคักขนาดอุ้ยกองกระปุ๊จับเนาะ บึอจะีไม่มีสิทธิ์ดอกเจ้าไม่มีสิทธิ์ดอกทุกคนตอนนี้เฮาก็พากันออกมานอกที่มาสมบึงรบรรยากาศเนาะบรรยากาศอยู่ข้างนอกนี่อู้สดซื่นแห้งเย็นเนาะนองบอมเนาะกลับมาคืนอีกรอบหนึ่งก็คือต่อตันเขามาต่อสมัยสองพันสิบห้าที่พบนี่แหละเนาะสองพันสิบสามมะบ่กสองพันามี่ไ่ไม่เพิ่ถ่ายไม่ไหมม่ทำไมน้อยๆขนานี้ใหม่เพิ่งยังบุกเบิร์กคุณเขามา สมัยพูดโดยเน่ยังวะสมัยก่อนแม่เง <c oughs> ล้ยบรรยากาศมีเทุกคนอันนี้คือบรรยากาศทางค้างสวนอิงเปลงเนาะประกาศประมาณนี้เยนดีเนาะเพิ่นกำลังซีร้างไปอีกเนาะเพิ่นว่ากำลังซีบุกเ <c oughs> บิกอันนี้ไปเนา,เาะหลเาักจากที่เอาพาทุกคนยางระสุ่มบรรยากาศนิดนึงมาแล้วทุกคนแ <ừ ừ, S 1> ลวเอกก็สิพากันมาบึงนี่ริมโค้งเราห่างฝากนั้นก็ะิเป็นฟางไทยด้อทุกคน ป่ายาคามไปเนนองบอนอบึ้งคือว่าไกลๆแต่ว่าบสามาคามไปไหนโอ้ลยยคามน้ำบธรรมดาเด้อบุธรรมดาเด้อบึ้งคือว่าไกลๆน้ำมีน้ำาคองเนี่ยแต่ว่าควมบึ้งแต่ว่าเคมมันนี่เขาก็ยังไปวิบละบอมบึ้งคือว่าบึ้งคือว่าแบบไกล้ๆกันไดแต่ความจีมันเงาได้อยู่ข้างหลังน้องบอมก็จะเป็นขวามิตรภาพนาะทุกคนบรรยากาศดีแ่น้องแมปมานั่งกินข้าวตนอยู่ได้เลยเนาะ มันเป็นบรรยากาศนอนนั่งสบายดีบอสบายดีมาสันเอาดอกกลับมาแล้วเป็นปยานเด็ดตกเหงนข้าวอีกตอกเองก็ได้นะข้าแบบน้ำไหลแหงเนาะบึงเนาะบึนคือเนื้น้ำไหลปไหิบึงคือว่าน้ำโบไหลคือน้ำนิ่งอยู่ตลอดแต่จริงน้ำไหลค้าบนเห็นไหลเนาะเนาะขจุกอยู่นั้นก็ไหลจะหาบริสันต์จบน้องป้นอะมันมันเป็นน้ำน้ำอั้งเขาอันนั้นเหงียงคือว่าลอยสั่งอยู่ มันมีมักหินอยู่ใจกลางที่เบาเนี่ยอุ้ยเรียมเพะเห้ดีทุกคนมันจะมีเปลวอยู่นั่นนะน่าจะเมนน่าจะเมนอยุวันนั้นมันเป็นโคกเพราะว่าน้ำแห้งในสวนมีน้ำแห้งมันเป็นโคกนั้นเป็นโคกเออเป็นโคกเป็นโคกโคกพึ่งเรีวอืมขนมโคกไอเดียเดี๋ยวน้องบอมน้องยูก็สิเตรียมตัวกลับแต่ทุกคนอันนี้ก็ แบบเห็นสะพานแล้วยากไปเกี่ยวจิ๋นๆนองโนมข้งแรกได้ที่เห็นสะพานนะตัวแรกก็ยังตัวใจถามมูว่าไม่หนังอะไร่งเงี้ยคือว่าหี่ยวที่หัวนี่มูว่าสะพานข้ามเป็นของขายเนาะฟังไข่ลาวจะทีนะมูเล็บจริงๆที่ข้ามไปฟังไข่เขามูเล็บวันนี้นะเขาเห็นธาตุแต่เนาะแต่บได่เขาเนาะลดไก่จะสิเห็นแต่เพิ่นมาเฮ็ดคลิปช่วงอ่าโควิดนะ ชาวลาอยู่ริมโขงฟากนี้นุ่มไทยจะอยู่ริมโขงฟากนันทห้องเ่กันเนาะทุกคนเห็นได้แล้วเนาะเห็นกันได้แล้วเนาะเห็นเห็นอันนี้เขาก็เห็นตัวจริงนี่บึ้งก็คือว่าเห็นแต่โบโบสามารถค้ามาหากันได้เนาะฮันจะยา่กันเนาะนุ้เคลาว่าลงเหลือหันแต่ว่าลงให้ฟากนั้นแล้วก็อยู่ฟากนี้โบให้เป็นรองหากันฟากนั้นได้สบายดีเอซีเป็นยังไงฟังนั่นนะเอ๋น้องยู เขาซ้อมไว้เนาะเขาเห็นเพื่อนเห็ดยังไงกิปถือคนเห็นเพื่อนเห็ดยังไงกิฟจว่าเพื่อนท่ายกิปไปขนาดเขาบอเห็นคนเลยเนาะแต่ว่าเขามาเห็นมาเบิ่งกถิงทีเราเห็นคนเนาะไปทุกคนมีความมาทัศนศึกษา อากุงเฮียนต้องแพดมาพัฒนศึกษาปีสี่ปีสองสามเนาะมน <mean S 1> แต่ว่าปีสามเป็นไทยจะยินคว่าไทยเดือนนี้จะได้ไปตั้งแข้งตั้งแข้งอีปีสองปีสามนี้นะเชินมาให้พัฒนศึกษาอยู่ที่ในเหนือก้อนอันนี้เห่าอันนี้นี่พัฒนศึกษานี้แทบตาทุไม่นหพัฒนศึกษานี่สักเป็นอีกการเป็นอีกความหูหนึ่งเนาะที่อาจารย์ให้ มาพัฒนาศึกษาเบึงแล้วก็มาทำรวจเบึงวัฒนธรรมประเพณีลาวของเราทุกคนม้วนอยู่บ่ม้วนอยู่บ่คือมีเสียงเลยว่ะม้วนเดียวจะไปทำวิ่งขากันกลับเราทุกคนเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเนาะเขาออกมาแต่เนี่ยเว่าสิบโมง สิบโมงแล้วก็กับสิบกับอีกโอ้เสียงสิบกับแล้ววันนี้ก็เป็นเวลาศีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับละนอนกับมาเต็มเพราะว่าแต่คันหนึ่งนะเมื่อเร็วๆทุกคนคันหนึงนะเพราะว่าเขาจะมีเบียดโดนแรงเนาะแั้วรถให้เพิ่นเพิ่นให้รถเมื่อก่อนคันหนึ่งเนาะ